สบายดีพี่น้องบ่สุทุกคนบ่ส่งสุบอนจ้ะ มื้อนี้เก็บบักชมพู่เป็นวันที่2จ้ะ นะจ๊ะอันนี้วันที่2นะคะเก็บชมพู่นะคะ เก็บชมพู่เป็นวันที่2นะคะอันนี้ค่ะ เป็นหน่วยบักใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้ะหน่วยใหญ่ๆอยู่เลยนี่ ตั้งเถอะเลยจ้ะ ชมพู่บ้านเราไร้สารเคมีนะคะปลูกธรรมชาติมีหนอนพร้อมไหมจ้ะนี่โอ้โอ้ตกแตก พี่น้องจ้ะนี่ เบิ่งหน่วยนี่พี่น้องจ้านี่ สำแดงสำดีดีจ้านี่หวานกรอบจ้ะ แดงสำๆมาดูตัวสำๆนี่ พี่น้องจ้านี่สำๆนี่แดงหวานกรอบเด้นี่ เก็บสดๆใหม่ๆนะคะ เก็บใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เก็บมากูถังหนึ่งกับถุงหูหิวหนึ่งอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้านี่ มาไวๆเถอะเว้ย แข้งลูก ค่อยๆค่อยๆบ่ต้องเทได้ค่อยๆเอามา พี่น้องจ้า
อันนี้แดงแดงฉ่ำๆคือเก่า สองลูก
แดงซ้ำๆบานพี่น้องเอ้ยบานกรอบจ้ะนี่ มันก็สิมีหนอนแน่เนาะจ้ะเนาะบางลูกจ้ะนี่ แดงฉ่ำเลยจ้ะ เก็บมาวางเลยนะวางเรียงนี่เลยนะ พี่น้องจ้า ไว้แดงๆฉ่ำๆจ้ะนี่ แม่บอกแง่บอกแง่ได้จ้ะ มันบอกสปูน้อยๆเรียกสปูใหญ่น่ะที่เขาขายตามตลาดนั่นจ้ะ ปีนั้นปีแรกหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องหน่วยยาวพี่แผ่ซ้ำนี่ได้เนี่ย อันนี้เพิ่นปีที่2ที่3นี่เนาะนี่ เพิ่นได้ซีดูที่อยากน้อยลงแน่เนาะจ้ะเนาะอยากน้อยก็บ่น้อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องประมาณนี้ดิ จ้ะ
แดงฉ่ำ
อันนี้เนี่ย เพิ่นมันแค่ว่าเก็บออกจากที่ว่ามันทีจะหน่วยที่มันติดกันหลายน่ะ อันที่เก็บมาจ้ะนี่เก็บออกมาแล้วอันนี้หน่วยฉ่ำอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ แรงฉ่ำมากๆเลยค่ะชมพู่จ้ะ เก็บชมพู่ครั้งที่2จ้ะพี่น้องจ๋าเอามาเด้อ มาใส่ว่างไว้ดิ นี่ฉ่ำๆเลยจ้ะ เฮ้อที่นี่
อืม
ไปหาถุงมาใส่เด้อ แล้วออกมา
เอาถุงเก่าเนาะไหนเนาะ
เป็นยังดอกไว้นี่ ฝนตกจ้ะพี่น้องจ๋า เบิดเนี่ย
เนี่ยเราไปเอาถุงก่อนถุงหัวหิวหน่อย
ไปเอามา
เอาขึ้นแล้วเนี่ยเอาขึ้นแล้ว
ไปเด้อไปเก็บสายไฟนั่นได้เร็ว ชมพู่ว่าจ้าชมพู่ชมพู่ว่าจ้าเก็บวันที่ 2นะจ้า ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะนะคะนะคะนี่หน่วยแดงๆฉ่ำๆนี่พี่น้องจ้า แดงฉ่ำๆเลยค่ะเนี่ย ลูกใหญ่ๆเบิ่มๆเลยจ้า ชมพู่บ้านเราจ้าชมพู่ธรรมชาติชมพู่ไม่ได้ฉีดหยกฉีดยานะคะ มันก็จะมีหนอนอยู่นะคะนิดๆหน่อยๆนะคะเราก็กินเลยไม่เป็นไรไร้สารเคมีนะคะ มาเลยจ้ะเด้อผู้ใดอยากก็มาเด้อค่ะเด้อบ้านแพรวาเด้อจ้ะเด้อ มาเลยจ้า เขาต้นนี้ว่าต้องมาตากได้ผลหน่อยแซะอยู่เนี่ย ว่าไรอยู่ไรอยู่นี่ เสียงฝนตกจ้ะ วันนี้แพรวาก็จะใส่ถุงจ้ะวันนี้ ใส่ถุงให้ ลูกพ่อใหญ่กับบ้าน ได้หมอบ้านแม่หมอนจ้า แบ่งให้บ้านแม่หมอนนำบ้านลูกพ่อใหญ่นำจ้ะ แบ่งกันกินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ขายนะจ้ะเด้อ ไม่ได้ขายนะคะ คือมีเราก็จะแบ่งปันกันจ้ะฝนตกพอดีจ้ะพี่น้องจ้ะ
ทางนู้นฝนเลยทางนู้นเด้อ
ฝนฝนเร็วๆในหัวมึงนอนเด้อ
พอมาฟ้าต้องไปฟ้ากันนี่
ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆค่ะ แบ่งบ้านแม่หมอนกินน้ำแบ่งบ้านลูกสาวพ่อใหญ่น้ำจ้ะ แบ่งบ้านลูกสาวพ่อใหญ่น้ำแบ่งบ้าน แม่หมอนน้ำจ้ะ แบ่งกันไป กินกัน คนละนิดละหน่อยนะจ๊ะเนาะ เก็บวันนี้ประมาณจะ15 โลแล้วจ้ะเนี่ย เก็บแบ่งกินจ้ะ แบ่งคนกินน้ำแบ่งบ้านแม่หมอนบ้านแม่หมอนกับบ้านขมอง อันนี้บ้านพี่น้ำเนาะ เขานี่ อันนี้แกไปแบ่งเอาเองแก บ้านแม่หมอนมันต้องได้เดี๋ยวได้แกไก่ไอ้เพิ่นนี่เข้าไปงานเทียเนาะ หรือจะเยี่ยมหรือจะให้ลูกแกก่อนว่ามันหลายโพดเนาะ แบ่งกันนี่แหละสามคนนี่แหละ ฝนเอ้ย มามาถงมาเอาดิเห็นแหละถง ง่ายถุงได้ถุงแล้วจ้า จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้านี่ให้บ้านแม่หมอน กดบักดิ่ง กดติดตามพร้อมจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปน้องเสือราเพื่อกินแพรวานั่นเองเนาะ น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาขอให้พบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้าอย่าเจ็บอย่าไข้เมื่อใส่ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าขายง่ายมือขอให้พบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้า เฮงๆรวยๆจ้าปีใหม่นี่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปจ้า นะคะ
มีต้อง
หวานฉ่ำมาใส่ พวกนี้พี่น้องจ้าสะออนบ่เนี่ย พวกนี้ ใส่มาใส่เก็บมาใส่โซกันที่ไหนแห้ง
มันแก่มันน่ะ
แก่เบิดเนี่ยบ่มีอันว่าบ่แก่เนี่ยคันสิแก่ก็สิแก่ให้เบิ่งคันจะแบบมันแก่นี่แก่นี่ ลากไปจังซี่ จนสุกปานนี้เนี่ยสิบ่แก่ได้ยังไง อ๋อ จะมาไปเหยียบปากหมาไปซิเนี่ย
เอาใส่ได้ไหม
โทษค่ะ พี่น้องเอ้ยเนี่ย อันแค่ว่าเก็บแจกพี่น้องจ้ะ แจกพี่น้องกินเลยนี่ ลูกหลานพ่อใหญ่จ้ะลูกสาวพ่อใหญ่ เก็บฝากลูกสาวพ่อใหญ่น่ะ
อ๋อติดที่เลยใช่ไหม
เบิ่งหน่อยอ่ะเบิ่งนี่พี่น้อง เงียบกิ๊บ
บอจ้ะ
เงียบกิ๊บ
บอ
รีบกิ๊บกิ๊บ
เอาไปกินกันลูกนึง
ให้ต้นเยอะแยะจะเอาไปกินทำไมลูกนึงอีกละ ให้ต้นเยอะแยะอยู่ เจ้าก็สะอ้อนน้ำเขาไหมเนาะ ใส่บาตรแม่มอนเนาะ
อ่ะเห็นว่า
เอาใส่ไปโดดนั่นน่ะเอาใส่บาตรแม่มอน
อันนี้ประมาณ2 โลกว่า
2 โลกว่ายังไง 7-8 โลพุ่นน่ะ ประมาณ10 กว่าโลนึง
อันนี้อาจจะไปต้นเดือดร้อน
อันนี้บ้านแม่หมอนจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้บ้านแม่หมอนนะคะอันนี้บ้านลูกสาวพ่อใหญ่จ้ะ ประมาณจะ15 โล10 โลนี่แหละประมาณนี้แหละนี่จ้ะนี่ จ้ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ